สรุป คืนนี้พลอยค้างที่นี่นะ นะ
เขาคงค้างไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวก็คงต้องกลับแล้ว เพราะว่าไม่ได้บอกแม่ไว้ก่อน
ไม่ก็ ตอนนี้โทรได้ไม่ใช่หรอ
ถ้าจะขอให้ได้ ยังไงก็ต้องโกหกอยู่ดี แล้วเขาไม่อยากโกหกอ่ะ เป็นอาร์ต อาร์ตก็คงไม่อยากให้พลอยโกหกอาร์ตใช่ไหมล่ะ
อืม แล้ว พลอยจะกลับเลยปะล่ะ
ถ้างั้น พลอยขออยู่กับอาร์ตอีกแป๊บนึงแล้วกันนะ
เอาดิ
พลอยรักอาร์ตนะ
เพิ่งไหนดิ
พลอยรักอาร์ตนะ
อาก็รักพลอยนะ
<laughs>